นี่ อยู่ต้นนี้ล่ะ
ใส่นาตี้ ใส่ไปบ่ได้ เอ้ย เดี๋ยวมึงเริ่มมันจืดบ่นี่
เอา หม้อเขา มันคือเป็นบ่มี
นัด หม้อไปใส่ นัตตี้ มีงูบ่นี่
เนี่ยแถวนี้วะ
มีงูบ่สู
มันหล่นแถวนี้บ่ เบิ่งกันหน่อย
นัตตี้
ว่ามันเหี่ยลงนี่
หม้อไปแล้ว บ่มีหม้อแล้ว
ว่ามันเหี่ยแถวนี้
มันโตเกียวมิวสิกถือตัดไป
ยังหาเบิ่ง
หม้อนี่บ่ล่ะสู
หม้อไฟ
นี่
ใหม่ๆ เลยเด้นี่
ลืมจ่ายค่าไฟติสู
นางอยู่ซื้อไฟดับ
โอ้ย ไม่ใช่ คือวันนี้ไม่อยู่บ้าน แล้วกลับมา ไฟไม่ติด กลับมาไฟบ่ติด คือมันเป็นสองคูหา มันเป็นตึกสองคูหา คูหาแรกติด คูหาที่ฉันอยู่นั้นบ่ติด แล้วตอนนี้ก็คือบายบาย ไซโยนาระแล้วหม้อ
โอ้ โชคดี
แล้วให้ไหนมันนี่มันแรง ใครอยู่มื้อนี้เขาบ่ได้อันอยู่
ไปทางอื่น
เอาของมึงไปบอก ของมึง
ฮะ ไม่มี ห้องอยู่ฝั่งเดียวกัน
ดีที่เรา
เอาไปทางอื่น
ใช่
กูกินเลย
เรื่องของมัน แต่ตอนนี้คือกูหม้อไฟกูโดนตัดแล้ว
เราต้องอยู่
การไฟฟ้าช่วยด้วยจ้า